ลูกไม่ขึ้นหรอ
เอาไว้ให้ลูกขึ้นซะวะ ไปขึ้นทำไมโอ้ยหน้าบูดแล้วลูกเขา
ไปนั่งเลยนั่งเลยนั่งก่อนเลย นั่งก่อนเลย
ให้น้องขึ้นน้ำแน่ย่า
จ๋า
พอ
จ๋า ไม่อย่าง แบงค์เขาไม่ได้ไหนล่ะ ยายจ้า
จ้าอี
ระวังน้อง โอ้ยโอ้ยระวังน้องก่อนเด้อเปล่าเด้อ เมียย่า เมียย่า เออจะเล่นน้ำเหมือนนี้ไม่เล่นน้ำโอ้ยน้องโอ้ยโอ้ยนั่นว่านั่น
<laughs> น้องโอ้ยกับบ่ฟังน้องบัดนี้
ลุกขึ้นมาเด้อน้องลุกก่อนนั่น
ให้น้องลูกก่อนให้น้องยืนก่อนตัวลูก อ่ะขึ้นทำไมลูกยืนแล้วไปเล่นน้ำแม่ย่าเร็ว
เออ มาไปเที่ยวปะมาไปเที่ยวปะไปเที่ยวปะ เที่ยวต้นตกมาปะสองคนปะ ไป เล่นตัวสองคนเข้าปะอย่าเล่นอยู่นี่เด้อ มาไปเที่ยวตัวไป ดูไป ไปตัวเข้าไป บึ้นบึ้นเลย